สวัสดีค่ะ ภูสิตาวัฒนากรแก้วชื่อเล่นชื่อพีคค่ะ ส่วนตัวพีคเป็นคนที่ชอบสีม่วงมาก เพราะว่าพีคคิดว่าสีนี้เป็นสีที่น่าหลงใหลมาก แนวเพลงที่พีคชอบก็คือแนว alternative นะคะ ใครที่ยังไม่เคยฟังนะ ก็อย่าลืมไปฟังด้วยนะคะ พีคเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าวินเทจมาก ถ้าเห็นพวกเสื้อผ้าวินเทจก็นึกถึงพีคได้เลยนะ
เห็นใน ไอ จี แต่งตัวจัดจ้านมาก
ส่องส่องอยู่
ชาไทยไข่มุก
อันนี้
มันอร่อยมากเลย
เปล่าพี่อยากกิน โปสการ์ดนี่คือเขียนเนาะหรือว่าสะสม
ไม่ใช่ค่ะ เป็นชอบสะสมโปสการ์ดเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วก็ซื้อจากร้านขายของอะไรเงี้ย
คิดถึงพี่แคนเลยอะ
เออเออ
มีแต่คนชอบวาดรูปด้วยนะคะอันนี้ก็วาดรูปชอบวาดรูปแล้ว
ชอบวาดรูปพวกธรรมชาติค่ะ ถนัดพวกท้องฟ้าแล้วก็แบบอะไรออกแนวคลื่นของคานากาวะค่ะ เป็นรูปคลื่นของคานากาวะ
เอาแนวธรรมชาติเลย
แล้วก็ของวินเซนต์แวนโกะค่ะอะไรประมาณนี้
คุยกันไม่ได้นะ ถ้าคุยกับเรา conversation จบสองนาที
ใช่
วินเซนต์ปุ๊บตายเลย
นะ abstract ก็ชอบ abstract
หนูไม่รู้ทุกคนทำได้ไหมแต่ว่าหนูฝึกมานานมากที่มือ
ว้ามือเวฟ
มือเป็นคลื่น
โอ้โอ้นั่นที่นิ้วยาวมากอยากอยากทาบอ่ะ
โอ้
โอ้ my god
ก็ใครที่ชอบดูหนูแต่งตัวนะคะ ไปดูได้ใน ไอ จี เลยค่ะ ไม่ได้โปรโมทเท่าไหร่เลย peak จุด b n k สี่แปด at official ค่ะ แล้วก็ Facebook peak b n k สี่แปด ค่ะ
เย้
แล้วก็อย่างสุดท้ายนี้ พี่อยากจะบอกว่าพีคชอบทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ